สร้างหน้าร้านสวยๆด้วย Jitlinks บอกเลยนะคะว่าครูพินเป็นคนหนึ่งนะคะที่นะคะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้วก็ภายใต้แบรนด์ของครูพินเนาะเป็นแบรนด์ TSW ค่อนข้างที่จะมีสินค้าเป็นร้อยๆ200 รายการ ซึ่งเวลาที่เราตอบคำถามหรือพบเจอลูกค้าจะมีปัญหาตรงที่ว่าเฮ้ยลูกค้าขอรีวิวสินค้านู่นนี่นั่น แล้วปรากฏว่าสินค้าเป็นร้อยๆรายการ และเราก๊อปปี้รีวิวไว้ในมือถือแล้วเราต้องไปแบบเฟ้นหาค้นหาโอ้และรีวิวก็เยอะนะคะ กว่าจะหาเจอลูกค้านะคะ บอกว่ารอนานมากเลยค่ะ ไปซื้อร้านอื่นแล้วค่ะ นั่นไงนะคะ ปัญหามานะคะ เราจึงได้นะคิดค้นตัว Jitlinks ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะทำงานง่ายมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สายขายอยู่นะคะ เพียงแค่คุณนะคะ เอารูปรีวิวนะคะ ไปใส่ไว้นะคะ ในตัว Jitlinks เนี่ยและแยกเป็นหมวดหมู่ วันไหนลูกค้านะคะ โอ้โห อยากสั่งซื้อสินค้าสมมุตินะกระเป๋าดักทรัพย์กระเป๋ามงคลลูกค้าต้องการนะรีวิวกระเป๋ามงคลนะโอ้โหบอกเลยว่ารีวิวที่นี่เยอะมากนะกระเป๋าดักทรัพย์ของเราเนี่ยนะและเราจะส่งรัวๆยังไงดีอย่างไม่ได้ค่ะ เราแยกเป็นหมวดหมู่กระเป๋าแล้วเราใส่นะคะรีวิวไว้ใน Jitlinks ค่ะ วันไหนลูกค้าขอ Jitlinks มา เราก็แค่ส่งลิงก์ให้เขาลิงก์เดียวค่ะ แล้วบอกว่าเฮ้ยลูกค้าขานี่ในลิงก์นี้นะคะ กดเข้าไปดูเลยค่ะ มีรีวิวกระเป๋าดักทรัพย์เพียบเลยนะคะ ดูให้ฉ่ำดูให้หนำใจเลยค่ะนะคะดูแล้วรู้สึกว่าอยากใช้อยากเฮงแบบนี้ค่อยกดปุ่มสั่งซื้อหรือ inbox เข้ามาหาครูพินนะคะ แค่นี้เองทำให้เราปิดการขายง่าย ๆ ผ่านการเพียงแค่ให้ลูกค้าคลิกลิงก์ลิงก์เดียวนะคะทำงานง่ายมากสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สายขายและมีสินค้าหลากหลายรายการนะคะ คุณอยากปิดการขายง่ายๆ เพียงแค่ลิงก์ลิงก์เดียวเนี่ยก็ปิดการขายให้คุณไม่พอค่ะ วันนี้ถ้าคุณมีเพื่อนของคุณที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เหมือนกัน แล้วคุณนะคะ โอ้ไปบอกต่อเขาว่าเนี่ยฉันเจอตัว Jitlinks มาทำงานง่ายมากเลยตั้งแต่ได้มานะปิดการขายง่ายมากคุยกับลูกค้า แทบแบบไม่ต้องคุยเลยมีแต่ลูกค้าทักมาพร้อมซื้อพร้อมโอน คือลูกค้าเขาศึกษาใน Jitlinks เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณไปบอกเพื่อนของคุณที่ขายของออนไลน์เหมือนกันค่ะ ปรากฏว่าเพื่อนของคุณตัดสินใจซื้อ Jitlinks หรือนามบัตรดิจิตอลตัวนี้กับคุณค่ะ คุณรับรายได้ค่าแนะนำทันทีค่ะ500 บาท โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆ เท่านี้คุณมีเพื่อน 10 คนที่อยากมี Jitlinks แบบคุณนะคะ คุณก็ได้ค่าแนะนำวันนี้ไปแล้ว 5,000 บาทค่ะ โอ้โหทำไมง่ายจัง แล้ววันนี้ คุณนะคะ มองเห็นโอกาสนะคะ ก็แค่ตัดสินใจนะคะ เข้ามานะคะ ใช้งาน Jitlinks กับครูพินนะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะ ปกติตัว Jitlinks เนี่ยถ้านะคะเราซื้อนะคะ วันนี้เลยนะคะ ก็จะจ่ายอยู่ที่นะคะนะ 3,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ แต่ถ้างบน้อยสามารถเริ่มต้นใช้งานนะคะ จ่ายผ่อนได้นะคะ 500 บาท จ่ายต่อเนื่อง 7 เดือนค่ะทุกคนค่ะนะคะ คุณก็จะได้สิทธิ์ใช้งาน Jitlinks นี้ตลอดชีพ โดยที่คุณไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องอะไรอีกเลย คุณมีหน้าที่ทำ Jitlinks ของคุณให้สวยและโปรโมทบอกต่อประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆของคุณ คุณก็สามารถมีรายได้จากสินค้าของคุณ และมีรายได้จาก Jitlinks กับเรานั่นเอง โอ้ คุ้มขนาดนี้นะคะพลาดไม่ได้จริงๆเลยกับ Jitlinks ใครมองเห็นโอกาสนะคะงบน้อยก็เริ่มต้นที่500งบเยอะก็นะคะสั่งซื้อแบบ lifetime แบบตลอดชีพเลยจ่ายทีเดียว 3,000 บาทนะคะทุกคนเรามีคลิปวิดีโอนะคะสอนคุณนะคะทำหน้าร้านให้สวยๆปังๆด้วยนะใครที่สนใจนะคะพิมพ์ว่าสนใจหรือกดลิงก์ครูพินมาได้เลยวันนี้ไปแล้ว